พอฉันลงจากเครื่องนะฉันจะไปหาสาวๆแบบ17แบบ 17นะ
ผมนี่สีบลอนด์สีบลอนด์ เอ้ยบลอนดี้บลอนดี้
พวกนายทำอะไรกันอยู่อะ
กำลังนั่งคุยกันอยู่ว่าระหว่างตอนพักตอนอยู่ที่นู่นน่ะพวกเราจะทำอะไรกันดี
ดีจังมีไอเดียมานำเสนอ
ไอเดียว่าไง
ดีจังจะไปทำธุรกิจ
เฮ้ย ธุรกิจอะไรอ่ะ
import
โอ้ย import อะไร คิดใหญ่ไปเปล่าฮะดีจัง จะไปเนี่ยขอพาสปอร์ตยัง
เรียบร้อยแล้ว
ว่าแต่พวกนายอ่ะเตรียมเสื้อผ้าหนาๆกันไปหรือยังเพราะที่นู่นน่ะหนาวนะ ฉันกับดีจังอ่ะเตรียมกันเรียบร้อยแล้ว
ใช่เพราะว่าฉันเนี่ยนะเตรียมทั้งเสื้อกันหนาวผ้าคลุมผ้าพันคอเตรียมมาหมดแล้วได้ใช้ก็คราวนี้เลยเนาะจีจี้เนาะ
ได้ยินว่าจะเตรียมเสื้อกันหนาวกันจะไปขึ้นดอยกันเหรอ
ถนน
พวกเราจะไปประกวดดนตรีในเทศกาลดนตรีป๊อปที่สวิสน่ะ
ใช่
ฮะสวิสเลยเหรอ
เออดิ ที่เมืองเฮริเซาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทวีปยุโรป
จัด
มาไปไงไปด้วยไง
นี่พี่ลาน่าอยู่ชมรมดนตรีกับเขาด้วยเหรอ
อยู่
จะว่าไปจีจี้กับดีจังก็ไม่ได้อยู่ชมรมดนตรี
แต่อย่าลืมสิว่าพวกเราสองคนอ่ะอยู่ชมรมเต้น cover นะจ๊ะ
ใช่ถ้าสมมติว่าผลการประกวดมันออกมาสูสีเนี่ยนะยังไงเราชนะชัวร์ๆเพราะว่าทีม cover dance ของพวกฉันเนี่ยนะเต้นเป๊ะที่สุดใช่ไหมจีจี้
ต้องนี่แน่
ใช่ใช่ใช่ ขาดแดนเซอร์สักคนไหม
เอ้ยไหนไหนไหนดูดิ หุ่นใช้ได้หน่วยก้านโอเคโอเค
โอเคสำหรับการเต้นใช่ป่ะ
โอเคสำหรับไปยกเครื่องดนตรีต่างหาก โอ้โห ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวจะไปขออาจารย์ให้เดี๋ยวให้ไปด้วยกันนะเดี๋ยวไปทำวีซ่าให้ผ่านก่อนด้วย
อาจารย์อะไรเหรอ ที่กล้าวงดนตรีวงนี้บินไปประกวดถึงยุโรปเนี่ย ฮะ อาจารย์
พวกคุณสองคนมีปัญหาอะไรไม่ทราบ ไม่ชอบที่ผมจะพาชมรมดนตรีไปสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนแล้วก็ประเทศอย่างนั้นเหรอ
แต่อาจารย์แน่ใจครับ ว่าชมรมดนตรีเนี่ยเก่งพอที่จะเสียเงินเสียทองส่งไปประกวดไกลซะขนาดนั้นนะครับ
ใช่ค่ะทำไมเราถึงไม่ไปประกวดในบ้านเราก่อนนะคะนี่ถ้าเกิดรีบไปแข่งอะไรอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะสร้างชื่อเสียมากกว่าชื่อเสียงนะอาจารย์
นี่คุณสองคนไม่ได้อยู่ชมรมดนตรี ก็เลยอิจฉาเพื่อนๆที่จะได้ไปเมืองนอกอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะอาจารย์อย่าดูถูกกันสิคะ
ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นแล้วคุณจะมีปัญหาอะไร นี่ครูจะบอกให้นะงานเนี้ยชมรมดนตรีของเราเนี่ยต้องคว้ารางวัลชนะเลิศกลับมาแน่นอน
อาจารย์เอาอะไรมามั่นใจครับ
ถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองดู แล้วตอนนี้นะครูได้ดำเนินการทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแค่เจ้าของโรงเรียนเซ็นอนุมัติทุกอย่างก็จบ นี่ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เชิญ
ถ้าอย่างนั้นผมรบกวน ขอดูรายละเอียดการแข่งขันหน่อยนะครับ
คุณมีสิทธิ์อะไรไม่ทราบ
ก็สิทธิ์ของลูกเจ้าของโรงเรียนไงครับ
เอาอะไรบ้างอะ
เอาแป้งเอาที่มันเป็นเซตเลยอะ
รองเท้าฉันห้ามลืมนะรองเท้า
แย่แล้วดีจังดีจังดีจังนี่แย่แล้วหยุดจดหยุดทำทุกอย่างเลยนะรู้เปล่าตอนนี้ทางโรงเรียนเขาไม่อนุมัติงบไปแข่งต่างประเทศแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงดิ
โอ้ my god
เอามาดิไป ถอยไปห่างจากโต๊ะครูไม่อนุมัติ
โอ้โหอาจารย์อะ
ครูได้เล็งเห็นแล้วว่า มันใช้งบประมาณโดยสิ้นเปลืองมากจนเกินไปในการไปแข่งขันที่ต่างประเทศ แข่งขันกันในเมืองไทยให้เห็นฝีมือก่อนดีกว่าไหม ก่อนที่จะสิ้นเปลืองเดินทางไปต่างประเทศ
โหอาจารย์ครับ นี่อาจารย์กำลังดูถูกวงดนตรีของพวกผมนะครับ
โอ้โหพูดถูกเลยดูถูกมากบอกเลย ถามจริงตั้งแต่น้ำขิงไม่อยู่นี่ซ้อมดนตรีกันบ้างไหม
ไม่ซ้อม
อ้าว แล้วมันจะไปชนะได้ยังไงล่ะมันตอบหน้าตาเฉย เอางี้ ถ้าอยากจะสร้างชื่อเสียงกับโรงเรียนจริงๆการแข่งขันในเมืองไทยนี่มีเวทีตั้งหลายเวทีไปลงสมัครแข่งขันกันตรงนั้นก่อนดีกว่าไหมเอางั้นไหม
นี่อาจารย์ครับเดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้นะ การไปแข่งขันที่สวิสเนี่ยอาจทำให้ชื่อเสียงเรียนเรา ดังไปถึงยุโรปเลยนะอาจารย์
คิดตรงนี้ด้วยใช่เนี่ยเรื่องใหญ่
ไอ้ขดสมองตรงเนี้ย มันเป็นเส้นตรงหรือมันจะหยักบ้างขอให้มันหยักบ้างได้ไหมถ้าเราชนะที่ยุโรปมีชื่อเสียงที่ยุโรปคนยุโรปจะส่งลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนเราไหม
นี่ฉันยังงงอยู่เลยนะเนี่ยว่าอยู่ดีๆทางนั้นเขารู้จักโรงเรียนเราได้ไงถึงได้อยากให้เราไปประกวดเนี่ย
ไม่รู้จักเขาไม่รู้จักเราเลยอยากให้เราไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ครูเนี่ยเช็คจากทางเว็บทางเทศกาลแล้วเนี่ยทางเราเองแหละติดต่อไปทางเขาขอเข้าประกวด ลงแข่งขันในประเภทวง Southeast Asia ซึ่งในประเภทนี้มีวงเราวงเดียวที่ลงแข่งขัน จบปะ
เนี่ย
จริง
ฉันกับอาจารย์เนี่ยเช็คดูแล้วนะ มันเป็นเทศกาลเล็กๆที่จัดขึ้นเองในท้องถิ่น
งั้น ก็ไม่ใช่งานระดับโลกอะไรอย่างที่โม้กันนะ
ไม่ใช่เลย เรียกว่าระดับหมู่บ้านเลยดีกว่า งานเล็กอย่างเงี้ย ยังไปของงบประมาณเวอร์อีก แข่งวันเดียวนี่ไปมาตั้ง10 วันฮะ แถมยังตระเวนเที่ยวอีกหลายที่นี่เวอร์ปะ
นี่ภูผาทำไมนายถึงต้องคอยจับผิดพวกฉันด้วยฮะ หรือว่าอิจฉาที่พวกฉันได้ไป
อิจฉาปะวะไอ้ภูผาถามจริงเหอะ บอกให้ว่านะบ้านฉันเนี่ยมันไม่ได้รวยเหมือนบ้านแก ถ้าฉันไม่ได้ไปยุโรปในครั้งเนี้ยฉันไม่รู้ว่าในอนาคตฉันเนี่ยจะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศกับเขาหรือเปล่า
ไม่ต้องพูดเลย ฉันไม่ได้อิจฉาเว้ยแล้วก็ขอโทษด้วยนะที่ทำลายฝันได้ทัวร์ยุโรปฟรีอ่ะฉันเป็นห่วงโรงเรียนของพ่อฉันเป็นห่วงชื่อเสียงของพวกนายด้วยไง
นี่ถ้าอาจารย์ส่งตัวแทนของชมรมเปียโนไปเนี่ย นายคงไม่ขัดใช่ไหม
ถ้าเป็นฉันน่ะเหรอ ฉันก็จะขอดูก่อนไงว่าที่ทำอยู่เนี่ยมันถูกหรือมันผิด
หนักนะพวกเนี้ยอยากเที่ยวฟรีซะจนไม่สนใจว่าอะไรมันถูกหรือผิดเนี่ย
จาน